ในการออกปฏิบัติหน้าที่ในฐานะอาสากาชาดเยี่ยมไข้ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุทรงปฏิบัติพระองค์ในหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง ด้วยความอ่อนโยนและใส่พระทัยอย่างยิ่ง ทรงให้ความสำคัญกับการเลือกสรรของพระราชทานในถุงยังชีพ ทรงทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในกิจการหาทุนเพื่อสงเคราะห์ผู้ยากไร้ในหลายรูปแบบ จนถึงในยามทรงเป็นผู้นำในการออกหน่วยบรรเทาช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในเหตุการณ์อุบัติภัยต่างๆ ทั้งหมดนอกจากเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความเอื้ออาทรในดวงพระทัยแล้ว ยังทรงเป็นแบบอย่างที่กระตุ้นให้คนไทยเห็นคุณค่าของการแบ่งปัน การช่วยเหลือพึ่งพากันในยามทุกข์ยากตามวิถีไทย ตลอดเวลานับสิบสิบปี พระองค์ให้ความสนพระทัยกิจการด้านสังคมสงเคราะห์มาอย่างต่อเนื่อง ทรงรับเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของคณะกรรมการกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชน ซึ่งจัดตั้งโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทรงพระวิริยะอุตสาหะในการระดมทุนแบบต่างๆ บนพื้นฐานของการให้คนไทยได้แสดงน้ำใจช่วยเหลือกัน ยิ่งกว่านั้น ในฐานะทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ยามใดที่เกิดอุบัติภัยร้ายแรงในพื้นที่ต่างๆ พระองค์ได้เสด็จไปอย่างพื้นที่ด้วยพระองค์เอง พร้อมประทานความช่วยเหลือเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วน จนกว่าเหตุการณ์จะบรรเทา และต่อเนื่องด้วยการฟื้นฟูที่เหมาะสมกับปัญหาในลักษณะต่างๆ ดังเช่น ในด้านที่พักอาศัย ด้านอาชีพอย่างครบวงจร ที่สำคัญที่ทรงมุ่งเน้นมาโดยตลอด คือการสร้างอาสาสมัคร เพื่อให้คนไทยได้รวมพลังช่วยเหลือกันและกัน ทรงเป็นแบบอย่างที่งดงามในการสร้างจิตอาสาให้เกิดขึ้นในหัวใจไทย ปัจจุบันมีอาสาสมัครมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย กระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆ ดังเช่น นายประเสริฐปิ่นนาค ซึ่งได้รับรางวัลอาสาสมัครดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เวลาพระองค์ท่านทรงงานเนี่ยเวลาตามไปเห็นชาวบ้านแบบทำต้องพระองค์ทรงแนะนำอ่ะโอ้ท่านเป็นห่วงเป็นใยเราเวลาเราทำพอลงในพื้นที่จริงๆแล้วเห็นแบบนี้เนี่ย มันทำให้นึกถึงและมีกำลังใจเกิดขึ้นมาในการที่จะทำงานต่อเวลาจะเหนื่อยเมื่อไหร่ก็นึกถึงแต่พระองค์ท่านแบบนี้เราถวายงั้นมีกำลังใจเกิดขึ้นมาในการทำงาน
ก็จะช่วยดูดซับความเย็นไว้นะคะ
เช่นเดียวกับความสุขในการทำหน้าที่อาสาของนางมนทาคลังแสง
ได้ยินคำแรกที่เขาเรียกเราว่าอาจารย์นะซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะได้เป็นอาจารย์ความรู้เราก็ไม่สูงนะคะจบแค่ป หก ซึ่งเป็นชาวนาอยู่ที่บ้านเนี่ย มันรู้สึกว่าภูมิใจยิ่งเราเราเห็นเราตามพระองค์ท่านไปเนี่ยนะคะ เราไปเห็นพระองค์ท่านทรงงานนะคะ ยิ่งเราทำแค่นี้เราจะจะท้อเหรออะไรอย่างเงี้ยเห็นพระองค์ท่านเนี่ยเดินลุยนะคะเดินลุยแบบโคลนตมอะไรไปอย่างเงี้ยโดยที่ท่านพระองค์ท่านไม่กลัวเชื้อโรคไม่กลัวอะไรเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งทำให้เรากระตุ้นขึ้นมาว่าภูมิใจ จะต้องช่วยพระองค์ท่าน
วันนี้การทรงงานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ได้ช่วยส่งเสริมงานสังคมสงเคราะห์ และการสนับสนุนการสร้างจิตอาสา หนึ่งแรงหนึ่งใจ จะรวมกันเป็นพลังร่วมสร้างชาติ สร้างสังคมไทยให้รุ่งเรืองและสงบสุข